สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็มาพบกันในรอบดึกนะครับกับแนวทางลาวกาชาด แล้วก็ดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สี่นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับของเราก็ถือว่าตัวเด่นมานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ตัวเด่นเนี่ยแล้วก็มาตรงๆด้วยเนาะ นะครับลาวกาชาดนะครับ ผมให้ศูนย์กับสี่ไปนะครับผลที่ออกสองหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ด ของเรามาเข้าสี่เจ็ดตรงๆเน้นๆเลยนะครับพี่ๆ เนาะสี่มานะครับศูนย์ไม่มานะครับผม ส่วนดาวโจนส์ vip ผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับผลที่ออกศูนย์ศูนย์หกกับ สองแปด นะครับผมเนาะเป็นหกสองก็ไม่ได้นะครับพี่ๆก็ ศูนย์หกผมไม่ได้ ประกบคู่ให้นะครับแต่ว่าสามตัวเนี่ยผมให้อยู่เนาะนะครับ ก็ถ้าครับพี่ๆท่านใดจับตัวเด่นก็เข้าไปตรงๆเลยเนาะ ศูนย์หกวิ่งรูดที่หกนะครับ ก็ถือว่า ปังนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติผมผมให้ศูนย์กับสองไปนะครับวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับผลที่ออกหนึ่งห้าห้ากับศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าเนี่ยออกตัวเดิมนะครับถ้าจำไม่ผิด วันจันทร์น่าจะออก วันจันทร์น่าจะ ไม่ใช่วันจันทร์นะวันศุกร์วันศุกร์น่าจะออกสี่หนึ่งห้าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนาะก็มาตัวเดิมนะครับผม ก็ของเราวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับเน้น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามแล้วออกศูนย์ศูนย์นะครับผมก็ถือว่า มานะครับตัวเด่น ในรอบดึกนะครับผม ส่วนแนวทางค่ำคืนของวันที่สี่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแนวทางจะเดินดีต่อหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับอย่างที่บอก ทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับมั่นใจแล้วค่อยตามนะครับผม ผมให้ไปที่แปดแล้วก็สี่ รูดไปที่สี่นะครับผม ประกบคู่นะครับสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะครับก็อาจจะเป็นเงานะครับพี่ๆเพราะว่า เปิดไฟไม่เต็มที่เนาะเพราะว่าที่บริษัทก็ประหยัดไฟช่วงนี้นะครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้านะครับเม็ดเดียวแปดสี่เก้านะครับผม สี่แปด สี่หนึ่ง แปดเจ็ดนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ผมได้ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ ประกบคู่นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าหก ห้าแปดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ห้าหนึ่งแปดนะครับดาวโจนส์ vip ตัวเน้นนะครับตัวเน้นให้ไปที่หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับแล้วก็ห้าหกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางดาวโจนส์ปกตินะครับวันนี้ตัวเปิด เปิดมาลบนะครับพี่พี่ สี่ เจ็ดเก้านะครับลบ สามหก นะครับผม สี่เจ็ดเก้าลบ สามหกนะครับ ตัวเด่นที่ผมได้นะครับค่ำคืนนี้ผมได้ ศูนย์ นะครับแล้วก็เก้านะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับ ก็ จะเป็นเก้าสอง เก้าห้า เก้าหกนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับผม สามตัวผมให้ไปสองชุดนะครับ หกเก้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับ เก้าสองนะครับ เก้าหก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆ ก็ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมก็ตื่นเช้ามานะครับขอให้พี่ๆนะครับรับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ